เปล่ามาดูจะคูณ10หรือเปล่าครับผมโอ้โหเอานะเต้นอีกแล้วพี่เสือของเราเอาวายมาวายมาโอ้โหอย่างนี้ก็เต็มกราฟไปดิครับผมเอานะคูณ10ไปอีกแล้วครับผมพี่เสือของเราฮะจัด
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมเสือครับผมจัดทุนไปฮะ135เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดกันสักตาละ10นะฮะแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปกันเลยสิครับวันนี้ฮะพี่เสือของเราครับผม จัดมาแล้วฮะประทัดก่อนเลยผมอ่างเปาก็มาประทัดมา3ประทัดมา3อ่างเปามา3ครับผมโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ จัดกันไปอย่างนี้ฮะจัดกันไปอย่างนี้ไม้แรกของเราจะเป็นยังไงจัดกันไปอย่างนี้โอ้โหวายบวกมา3ก่อนเลยบวกส้มไปดิครับ2 1 2ครับผม.00ไปก่อนเลยฮะโอ้โห เอาแล้วฮะพี่เสือของเราฮะจัดมาอย่างนี้ฮะ200ไปแล้วครับผม200ไปแล้ว300ไปแล้วฮะ300ไปแล้วครับผม400ไปแล้วฮะยิ้มหวานเลยครับผมจัดมาอย่างนี้ฮะไปแล้วครับผมยาวๆฮะ500ไปแล้วโอ้โห55 56 57 58 600ไปแล้วครับผม600ไปแล้วฮะจัดไปโอ้โห2,001ครับผม2,001ฮะ <coughs> ไปแล้วฮะ ยาวๆครับวันนี้พี่เสือเราจัดหนักครับผมจัดหนักครับไม้แรกบวกมา 2,000 กว่าครับผมเอาละฮะไปครับผมอย่างนี้ต้องขยับฮะไล่ระดับจัดกันไปตาละ60ก่อนเลยครับผมพี่เสือของเราฮะจัดกันไปวายมา1วายมา1อ่างเปามา2ส้มมา3ถาดมา2ครับผมโอ้โหอ่างเปามา2ประทัดมา2เอาละฮะรัวๆไปครับผมจัดกันไปยาวๆครับวันนี้ไปแล้วผมประทัดมา3ประทัดมา3ส้มมา5ส้มมา5อย่างนี้ครับผมจัดไปฮะตอนนี้รัวๆกันไปเลยฮะสั่นหรือเปล่าจ้าจดจดจ้องๆอีกแล้วฮะพี่เสือของเราไปแล้วครับผมไปฮะอ่างเปามา3แล้วจัดมาอย่างนี้ฮะพวงจะคูณ10หรือเปล่านะครับผมโอ้โหเอาละฮะมา4พวงแล้วผมจัดมา4พวง5 6พวงแล้วครับผม6พวงแล้วฮะ7พวงไปแล้วครับผมโอ้โหเอาเลยฮะเต้นซ้ายเต้นขวาเต้นหน้าเต้นหลังอย่างนี้ก็เต็มกราฟดีครับผมโอ้โหไปนะฮะคูณ10ไปก่อนเลยฮะพี่เสือของเราฮะจัดหนักอีกแล้วครับผมไม้นี้นะฮะ 1,400 แล้วฮะ 1,500 1,600 1,700 1,900 2,000ไปแล้วครับผมรัวไม่หยุดฉุดกันไม่อยู่แล้วฮะตอนนี้จัดกันไปฮะรัวๆกันไปเลยครับผม2,700 2,700 2,800 2,900 3,000ไปแล้วฮะ 3,100 3,500โอ้โห3,600 3,700ทะลุ4,000ไปแล้วโอ้โห ไปดิครับ 15,000ดิครับผมโอ้โหไม้นี้ฮะจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะพี่เสือของเราครับผมจัดไป 15,000ครับผมโอ้โห เอาละฮะ 15,000อย่างนี้ครับผมก็ต้องขยับกันหน่อยนะฮะจัดไปครับผมไล่ระดับฮะตาละฮะตาละร้อยไปก่อนเลยครับผมโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปดิครับจัดกันไปฮะ เอาแล้วฮะตอนนี้
Nice.
16,000 16,000วายบวกส้มวายบวกส้มครับผมวายบวกส้มโอ้โหเอาแล้วฮะตอนนี้ไปแล้วครับอ่างเปามา360
Nice.
160.00โอ้โหจัดกันไปฮะต่อเนื่องกันไปรัวๆเลยฮะส้มมา360.00ไปก่อนนะฮะตอนนี้ไปครับผมยาวๆพี่เสือของเราจดจดจ้องๆอีกแล้วตอนนี้บวกมา
Yeah.
16,000 16,000สถานใจไปครับผมเอาแล้วตอนนี้ไปครับยาวๆฮะยาวๆไปก่อนเลยเอาจดจดจ้องจ้องอีกแล้วยิ้มแยกเขี้ยวอีกแล้ววายบวกมา1โอ้โหยาวแล้วตอนนี้ประทัดมา4ครับผมแล้วส้มมา3มา6ก่อนเลยครับผมตอนนี้จัดกันไปรัวๆฮะ15,000แล้วบวกมา15,000ครับผมรัวๆกันไปฮะโอ้โห พี่เสือของเราทำหน้างงอีกแล้วฮะวายบวกมา1ครับผมวายบวกมา1เอาแล้วตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับต่อเนื่องกันไปยาวๆโอ้โหไปแล้วตอนนี้วายบวกมา1ส้มมา1อ่างเปามา1ประทัดก็มาแล้ววายจัดมาบวกอีก1ครับผมบวกประทัดมา2เลยครับผมโอ้โหแล้วนี้ 100.00 แล้ววายมาอีก4บวกประทัด360 360ก็สั่นอย่างนี้ดิครับผมเอานะถุงจะเต็มกราฟหรือเปล่ามาดูจะคูณ10หรือเปล่าครับผมโอ้โหเอานะเต้นอีกแล้วพี่เสือเราเอาวายมาวายมาโอ้โหอย่างนี้ก็เต็มกราฟไปดิครับผมเอานะคูณ10ไปอีกแล้วครับผมพี่เสือเราฮะจัดตึงอีกแล้วฮะไม้นี้ไปแล้วครับผม 1,700 1,800 1,900 2,000ไปแล้วฮะ 2,000 3,000หรือเปล่า 3,000 ไปแล้วครับผมรัวๆ 3,900 4,000 4,000ไปแล้วฮะ 4,000 5,000หรือเปล่าโอ้โห 4,900 5,000ไปแล้วผมโอ้โหทะลุทะลวงกันไปแล้วตอนนี้พี่เสือของเราฮะจัดหนักจัดเต็มฮะจัดตึงกันไปเลยครับผมโอ้โห 6,000 7,000 10,000ไปเลยครับ 10,000โอ้โห เอานะฮะมาอย่างนี้ครับผมโอ้โหอย่างนี้ฮะต้องขยับหรือเปล่านะฮะขยับหรือเปล่าครับผมจัดมาอย่างนี้ต้องขยับกันหน่อยแล้วครับผมจัดไปดีครับตาละ200ครับผมเอาละฮะ อันนี้ไปดูกันต่อครับผมส้มมา3ส้มมา6โอ้โหมา3ก่อนเลย120 120.00เอาแล้วครับผมตอนนี้ไปดิครับ ไปครับผมต่อเนื่องเอาวายบวกมาอีกโอ้โห 2,000 3,000ไปแล้วฮะ 4,000ไปดิครับผม เอาแล้วฮะไปครับผมตึงจัดนะฮะตึงจัดครับผมตึงจัดจัดตึงครับผมสำหรับวันนี้นะฮะบวกมาแล้วผม 28,000นะฮะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ